ครับปู่
บ่คือไปเฮ็ดงานก่อสร้างเลยเออรับขันไปได้รับเมื่อมือแห้งเด็กเลย
ครับ ครับปู่
อันนี้แตงโมพารวยอืมอาขอขอถวายโอ้ปูตานางท้องนางท้องคูณโรคำอืมถวายมาเนาะเออพร้อมกับนางสาวอุดร นางสาวชยานันท์นางอังคณานางช้ำเบื้องอ่ะ ให้ลูกรักมือขบมือรับมือขบมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะอืมอันนี้ของใคร
แตงโม แตงโมจ้ะปู่
อีนางแตงโม
จ้ะ
มันคือมือต้นอืม
จ้ะได้โชคได้หมาน
โอ้ใครรู้อืม
ปู่ให้นิดๆหน่อยๆจ้ะปู่
โอ้มือมือใบเขียวแล้วกับมือโป่งหมากกับมันถูกกับมือเนาะอืม
ครับกำลังโรยปุ๋ยปู่
โอ้ดีมากดีมากดีมากอืม โอ้งามตัวละอืม
ถ้าปุ๋ยมื้ออื่นค่อยสิดกคักซั่นปู่
โอ้ยืมเข้าเบาได้ยืมบ่มือจักเทื่อ
ยิ้มติดแต่ไฟแดงเลยปู่
ก็จืดตัว มันจะหมดตัวหันบอกน้อมไปเอาความมาบำรุงจักเทื่อนะอืม แหงตายอยู่หั่นล่ะยืม ต้นของยืมบ่เป็นท่าเลย
ครับปู่
ปวกกินหมดหมอดกินหมดแผล
ครับ
อืมเฮ็ดจังไดจังบ่เจริญอาหารกระโดกกระเดือใช้ต้นไม้นี่ว่าทำอืม บ่ปงดอกปงใบเลยจะยืม
ครับปู่
บ่จะรึโกนเนาะยืมเนาะ
ครับแห้งเหี่ยวบ่ล่ะปู่
เฮ็ดจังไดเนาะมาเปิดจะรึโกนซะเนาะ คือผู้ใดคือบริจาคน้ำให้ยืมมาบาท ยืมแหงเหี่ยวหลายเนาะอืมอันนี้เขายืมนางแตงโมพารวยหรือว่านางละอองดาวชูชีนาเขาถวายต้นผ้าป่า เออให้ปู่ตาปู่คือพระขาวเออให้มือขบมือราบมือขบมือหมายด้วยนางแตงโมพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ
จ้ะปู่
เออให้ห้างมือเลยให้เจริญไปหน้าคือการงานเจริญไปหน้า เออ อีนางแตงโมมันคือได้โชคไงแล้ว เอาก็คืออีนางแตงโม
จ้าปู่
เขียนเลยถือเราดิ เขียนถือแล้ว อีนางแตงโมไปเอาให้มันได้โตที่เจ้าของเขียนนั่นแหละ
จ้าปู่
เขียนวันนี้
จ้า
จำได้ไหม วันที่เขียนวันนี้มือถือเจ็ดอืมเข้าใจโอเค
สาธุจ้ะปู่
เออเอาให้มันได้ก็ลูกเด้ออ่ะถูกมันรำด้วยอืม
สาธุสาธุจ้ะปู่
มันเป็นไรดวงดีอยู่อืมเขาเครื่องมือห่างมันมือ
หมดแล้วค่ะปู่
มาทางนี้เร็วด่วนเร็วทำเวลาหน่อยเร็วเร็วเร็ว อันนี้ของใคร นอทอสิริรักษ์ สุจริตคักดีพุ่น แม่นว่า
จ้าปู่
มาคือเงาจะเงาสักคือขอถวายต้นมะขามน้อยสองพันบาท ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ได้เกื้อกูลลูกให้มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเออ
ถึกสามตัวอีกแล้ว
ให้เหลือกินแล้วก็เหลือใช้บ่ค่อยเหลือเรื่องเงินก็ได้อืมบ่ค่อยเหลือกินเหลือใช้ไม่จะหาตึม เออให้พวกเกิดก็ขึ้นดีโอ้อวยพ่อให้เจ้าของตัวค่ะ เพราะไม่ให้พ่ออวยพ่อให้ แม่งหมดเลยลืม
ครับปู่
เออเอา อ้าวให้ย้อนตอบสนองของนางสาวสิริรักษ์นะลูกนะขอให้ข้างมือเดือดจะเรื่องในหน้าที่การงานทำมาค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อ เออให้ได้คือเดินขังได้คุกนำโบได้กอแค่ได้เดินขังบุญขังกุศลไปเรื่อยๆหึงหึงแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะ เอองวันนี้พ่อกับให้โชคให้ไม้คือเก้านั่นละอืมวันที่สิบหกจังเอาสิบหกจังเอาแล้วลูกเด้อเอาไป มันก็คือดวงที่ชาตาวาสนาก็ลืม
ครับปู่
ดวงคนบ่คือกันเด้อ
ครับ
เบ้าไปอีกแล้วกูก็มันคือเน้นคลิปเกิดคือเพราะว่าคลิปหกกูแล้วกูได้โลบทำหาออกมาได้ออกเก่าศูนย์บ่ถือจักบาทว่าค่ะเป็นจังซั่นได้ยืมดวงคนเนาะ
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียเอกถอดแหวนชื่อนี่จ่ายแล้วเนาะ เออให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันจะเอาเป็นเรื่องอย่างแล้วลูกเด้อบักเสียเอกน่ะอืม คาฉอกคาว่านี่หรอกลูกเลยว่าน่ะแต่ว่าถือมา ถือน้อยหน่อยอืมห้ามถือนะ แต่ว่างั้นมันบ่ถือคาผือได้ลูก แต่ถ้าเอาตัวอย่างนะถามว่าบักเสียเอกมัน มันฝันได้ปะได้แล้วดิ คือแล้วดิบักเสียเอกถือ
ถือกับวัติปู่
โทรหามันเด้อลูก คือคักหรือมัน คือคักพอถือกินจะพอว่าสั่ง พอบ่ท่านหาคำตอบมันจะตกใจแล้วปาก เออเอฟซีผ่านมาทางช่องบอกเธออื่นให้มือโคกมือรามือโคกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
ถือ
ข้าอยากได้ถามบอกเธออื่นเบิ่งมันฝันว่าจังไหนเมื่อคืน ว่ากูก็ฝันได้เก้าศูนย์นะ ว่าจังดื้อ
ครับปู่
นั่นแหละบอกเธออื่นฝันเอาเด้อนะโชคหมานนะลูกเด้อมาผู้ใดถือฝันอยู่มา
อวยพรวันเกิดจ้ะปู่
นางชาลิสาอุ่นแท้เกิดวันพุธที่สิบห้าพศสองห้าสองเจ็ดเออขอทำขอให้ลูกมือโชคนำเด้อจะเฮ็ดตนเรื่องมาถวายอีพอมือถวายประกอนหาร้อยอวยพรวันเกิดให้ได้ Happy birthday to you Happy birthday to you มันยังอือ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ว้าวคือว่าจะไหนคืออืมวันนี้วันที่สิบห้าขอให้นางชาลิสาอุ่นแท้มือโชคมือราบมือโชคมือม้ามือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆวันนี้วันที่สิบห้าเกิดวันที่สิบห้าใช่ไหมอืมพอสองสองห้าสองเจ็ดใช่ไหมอืมอืมอ่ะคือรู้ถึงมือแห้งรู้หรอกอืมโชคไหมของขวัญวันเกิดพ่อให้หนูหน่อยพ่อให้หนูหน่อยเอออยากได้นึกถึงของขวัญวันเกิดเถ่าก็แห้งอืม
จ้าปู่ จ้าปู่
อยากได้ของขวัญวันเกิดเอาอย่างนี้พ่อซื้อเค้กให้เอาไหมซื้อเค้กให้วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหมเค้กเขาตัดเค้กประมาณสองทุ่มบ่ลืม
ถือสามตัวบ่ จ้าปู่
ครับปู่
สองทุ่มครึ่งว่ะ
จ้า
เดี๋ยวจะเขาถือตัดเนาะ
จ้าปู่
ตัดสองทุ่มครึ่งอืมหรือคือตัดสามทุ่มครึ่งก็ได้ลืมหรือคือตัดหกทุ่มครึ่งยังได้ลืม
ครับปู่
เพราะว่ามันมือวันเดียวกันเนาะเอาอย่างนี้พ่อจะซื้อเค้กให้ค่าเค้กบ่เพิ่มหรอก
ครับปู่
อืม ค่าเค้กวันนี้วันที่สิบห้าตอนกลางคืนเขาจะตัดเค้กแล้วก็เป่าเค้ก Happy birthday ด้วยกันเอาอย่างนี้พ่อจะออกให้นะลูกนะพ่อคือพ่อแพงเนอะพ่อคือคือนะเออเค้กว่าคือลูกรักไปคือแพงมือจะแนวแพงๆจะเสียวยิ่งห่อยังก็รอยิ่ง
ครับปู่
กินยังก็เป็นเค้กคือเก่าเนาะเค้กนะพ่อคือให้ถ้วยละสิบเจ็ดบาทอืม
ถ้วยละสิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทในวันนี้โอเคไหม
ครับปู่
สิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะลูกนะอ่าโชคมาร่ำรวยอืมได้เท่านั้นแหละเค้กพอได้สิบเจ็ดอืม
ออกอีหลีปู่สิบเจ็ด
อีหยังเออนางประพัดสอนเดชะดิพงขอถวายองค์ปู่ตาให้อีนางเก๋วันหนึ่งร้อยเอาไม่เป็นไรมือแค่นี้พ่อไม่เอาหรอกมันเนาะแล้วก็ร่วมทำบุญถวายองค์ปู่เก้าร้อยเก้าสิบเออขอให้นางประพัดสอนเดชะดิพงไม่ยังเดียวขั้นขั้นเขาใหายผู้ละหาเราพ่อก็ต้องหาคือว่าละ
ครับปู่
เออผู้ละรอไปเติมน้ำมันรถอืมเออหามือโขกมือหลับมือโขกมือหมานแล้วลูกเออหางมือคือยืมว่าจะมาหัวขวัญก็คืออืมเออพอให้อือพอหาผู้ขาบ่มือเงินเพิ่มให้อือพอเด้อว่าค่ะมือรอยทออือพอให้นั่นแหละว่าค่ะอืมเออเอาอือน้ำปัดถอนหวดถึงมาเนี่ยให้หมานเฮงๆเด้อให้ตื้อเขาหลายก็นี่พอจะคือหักหัวคิ้วได้เออจะคือหัวคิ้วหักบ่ได้มันพูดอร่อยน้ำมันเขาเหมือบแล้วก็หักมันใกล้มือหอบมันบอกแค่เออแค่ปวดจะหาย บ่มีหอค่าน้ำมัน
อีหลีปู่
แล้วว่าร้ายอืม
แดงจึ่งครึ่ง
อืมคักเนาะอืมเดี๋ยวคือคือมัดมืออืมบ่ท่านเขียวงงบ่ท่านคำ
ว่านี่พาแตงโมหลงทางอยู่ปู่
เออลงไปเรื่องๆลงไปก็งูมาคือเก่านั่นแหละ อันนี้ของอีนางวิไลวันกองก้อยอืมกับบักเขืออืออืมนายเอกชัยพงษ์หูงานอีนางวิไลวันกองก่อนอืมขอร่วมบุญอืมค่าหยังร่วมบุญกับปู่ทุกบุญค่ะอืมกับแม่รู้นะนะ วันนี้ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมายนะคะถวายองค์ปู่ไปสองพันบาทอืมบังกับปักเทศคนละครึ่งอืม
ขอปลด ปลดหนี้วันนี้จ้ะปู่
อืม
ขอปลดหนี้
เออขอปล้นหนึ่งว่ะ
จ้ะปู่
รอบหนึ่งว่ะ
จ้า เอารอบปลดหนี้ละปู่
รอบปลดหนี้วันที่สิบหกใช่ไหม
จ้าปู่
รอบไถ่ทองใช่ไหม
จ้า
ไม่ใช่รอบจำเนาะ
จ้าปู่
ว่าก่อนรอบจำทั้งขายอืม
<laughs>
วันนี้ขอไถ่ทองคืนได้ไหมพ่ออืมเออบักอาจารย์ยังมาหัวขวานพอแล้วบักคุณคู่น่ะอืม
คุณครูก็
เออคุณคู่น่ะคาดร้ายค่ะอย่างไรพ่อพ่อพวกข้าก็คือกันนะครับบักคือพวกข้าไปจำกันได้ว่าก่อนพ่อท่านเด็กไทยรู้พูด
ไม่อยากจะพู ทักก็อยู่
คาดแน่เนาะไปพ่อบ่รู้เรื่องนะ หัวบ่แข็งกับหัว คือพ่อให้บักราเด้อบักราน้อยกับมือคือกันบ่มันก็บักคืออื่นดอกว่าซั่น งวดถึงมาวันที่ยี่สิบหกคือขับปรุงมานำดูว่าค่ะ
จ้าปู่
ฮะ ให้บักราน้อยพอนะเด้อ
จ้า
งวดนี้ให้ได้ไปคือขับปรุงมาคือใช้งาน อืม เอาไว้ที่สิบหกไหมวะ
จ้าปู่
วันที่สิบหกมันเป็นงานไหนข้าวปุ้นก็ได้ใช้หลายนะลูกเนาะใช้หลายอยู่หรืออืมเอา เอาก็คือพ่อแขกไปต่อขึ้นบักใช้หลาย บักใช้หลายหัวงองบักอาจารย์น้อยนะอืม ไปอึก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 คือหันอะไรหัวร้ายนะว่าคือร้ายนะ เออตรงนั้นไปกระตึมเมื่อแต่พ่อเด่นครึ่งครึ่งมาค่ะ เออมือนี้ขอถ้าถอกว่าค่ะมืออื่นใครว่ามืออื่นอืม ไปไปไปเก็บมาไว้ไปไปเอาไปไว้ไป
ที่โรงเรียน
อืมไปเอาคลิปเก็ตนั่นแหละไป
สิบเจ็ด
บอบักชายด่าหน่อยเด้อ
จ้าปู่
เออไปยึดไปแก้ไว้ไปคลิปเก็ตมาถึงเมื่อเท่านี้อืมก็ถึงเมื่อเร็วๆอืม สำหรับมืออื่นนั้น
สำหรับมื้ออื่นบ่ปู่นี่
สำหรับพรุ่งนี้นะลูกนะเออแต่ว่าสำหรับมือนี้ยืม
ศูนย์หกเจ็ด
ครับ
สำหรับมือนี้ช่วงบ่ายๆค่ำๆเออมือแรงๆ
ตั้งอยู่ด้วย
ครับปู่
อืม เออลูกร้านก็ว่าจากได้พ่อได้ค่าอาหารการกินเนาะยังมือแรงเนาะ
จักเงิน
ครับปู่
ค่าก้อยกุ้งมื้อนั้นนะว่าค่ะอืม เอาจังคืออืมมือแรงว่ะ มือแรงนี่ยืมกินหยังเนาะยืม อืมเอามาคือ
แรกกิน
ไปหาคือเนื้อมาจุเถอะไว้มือ
จะไปซื้อหัวหมูกับน้ำปู
เออไม่ได้เกี่ยวเลยล่ะหัวหมูไม่ได้เกี่ยวถึงมือเรื่อง
กับเนื้อซอยจุ
คือกินกุ้งมือเรื่องถึงนะ ออกเงินหายไปก็คือไปปึกหลายไป ถ้าบ่ออกเงินบ่ได้หรอกปึกเมื่อกี้
เสี่ยเอกติดไฟแดงดูปู
ปึ กปึกบ่คือเออคือได้แค่กระจอกแค่ได้แล้วขึ้นมาเด้อบาทคือบาท พ่อให้ไปหาร้อยต้องเสียมาหาพันเด้อลูกเด้อ
ครับปู
พ่อให้ไปหาพันต้องเสียมาหามือนะลูกอืมเอาไว้ละบ่คือ
ครับปู่
คือให้ขึ้นบ่ล่ะ
หามันจ้ะ
มันคือเครื่องพอบ่ล่ะห้าหรือออกมาน่ะ
คือเนาะ
อ่ะเอาไปมือไหนอีนั่นก็ก่อนไปบ่คือไปไปคือก่อนไป อืม
ศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด
อืมไปคือใบนั่นน่ะยืม
ครับปู
อืมเอาให้มันได้เข้าไปปึกร้ายอืมเขาบ่ให้เขาบ่ฮู้จักหยังหรอกอืม เมิดเมิดมือเธอกับเมิด
ไปซื้อตอนไหนล่ะปูน่ะ
อืม
ซอยจุน่ะ
เรื่อง
ครับ
เขาบ่ฮู้จักเวลาชื่อน่ะเรื่อง
ครับ
ไปคือกันตีห้าคนน่ะเรื่อง โอ้ยคุณให้ยืมหลายเถอะก็ยังว่าจะกินแรงกินแรง
กินแรงกันบ่ปู
เขาพูดคือเกินเรื่อง เอามากินแรงเข้าใจบ่
ครับ
ช่วงบ่ายเนี่ยบอกแค่ไปแล้วมันถึงเมื่อก่อนนะ
ครับปู่
บ่ายสามไปเลย
บ่ายสามไปเลย
เออเขาขายถึงมาถึงเมื่อไร
ฝ้าไปจองไว้ ครับ
ไปเลยนะเอาไปเลยเนาะ เอออ่ะหมดยัง หมดไปเนี่ย
เมื่อจะปู
มาคือกินน้ำมะพร้าวข้างมือแล้วอืม เรียกหูปากอืม หูปากบ่ได้ดอกข้าอยากเบ้าอืม คือเพราะเขาเบาดูแต่เมื่อมือเมื่อเป็นเมื่อขวดจ้าเอาอีหยังมาเบากระดอกกระเดียวผู้ขานะผู้ขาปวดขาอยู่นี่ว่ะ ก็เรียกแกตัวพอบ่ได้ปวดนะ พ่อก็เว้าทาบักเสียกวงดีกว่า
ของเจ้าของเจ้าของนี่
มันมาแล้วพ่อก็จะเข้าว่า
จ้ามาและจ้า
ครับปู
เข้ากันอืมเออขอให้ลูกแล้วมือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับไปแล้วแล้วก็รู้
ปูจ้า
สาธุ
ว่าไง
สาธุสาธุ
น้ำมนต์ค่ะปู
แฮปปี้เบอร์เอาบ่แม่นบ่น้ำมัน
ของ
อันอันนี้ต้นปูเลย
อืม มามามาเอามา ผู้ใดป่วยเหรอ
หน้ากระตาแต่ปูกับบุญรอด อ๋อหน้ากระต่าย กระต่ายหน่อย
น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำคักคือคือไปให้ครัวให้เข้าอืม เป็นป่วยมาหลงว่าเข้าคักเคือวะ เอากินละหันไปบุญบารมีปูที่ปะขาวช่วยลูกช่วยหลานเด้อ ได้แล้วอืมฮะ
เป่าให้ลูกก็มันปู
อืมไหนเป่าอีหยังอี
เป่าหัว
เป่าหัวมันคืออะไรวะหนูวะ
จ้าปู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเทเท
จ้าปู
ปูเป่าอยู่นั่นปูเอาไว้
อ้าวยืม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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาเทเท
ลืม
มันแห้งแล้วก็รวย ให้มันได้เด้อยืมให้มันได้เด้อ
ครับปู
เรียกออกขี่ขี่เรื่องวัน
สี่สี่
ทีที
ออกเลขขี่ขี่
โอ้
ทีอะไร
รุ่นประหยัดนะยืม
ครับปู
รุ่นประหยัดรู้จักรุ่นประหยัดบ่อืม คือเติมกันก็ก็ก็ไปก็ยืมประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับปู ครับ
เจ๊กเจ๊ก เจ๊กเจ๊กฝุ่นเดือยืมว่ะอืม ฟันธงเจ๊กเจ๊กโอเคไหม
จ้าปู
สาธุปู
อืมอ้าว มือขบมือดับมือขบมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะลืมจะลืม
จ้า